ตอนนี้เราก็ถึงหน้างานแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเครื่องจักรเนี่ยใหญ่ขนาดไหนนะฮะ ไกลตัวกี่เมตรพี่ นี่คือขยับมาบ้างแล้วเหรอ เอ๊ะกุ้งเอาวอมา พี่โอเลียหน่อยพี่โอเลียลงเลียลง มาเลียมาเลียใหญ่ลงมา เฮ้ยมึงอย่าลังเกลียวตีดิ
ลงประตูสองด้วยนะครับผม
พี่โอเลียอีกเลียอีกเลียอีกหน่อย พอพอพอ เฮ้ยมึงอย่าลังเกลียวตีดิ เอาทั้งหัวมันตีดิเออ นี่นะครับเราทำการขยับรถใหม่นะครับเมื่อสักครู่นี้ ยกไปแล้ว ของยังไม่ทันลอยนะครับพื้นยุบก่อนนี่นะครับ พื้นเป็นรอยแตกนี่นะฮะ ก็เลยต้องขยับรถใหม่นะครับ แล้วก็ได้ใกล้กว่าเดิมอีกประมาณเกือบเมตร ต้องตีขอนช่วยด้วยนะครับ เคสนี้เอาเรื่องอยู่ครับของหนัก เครื่องจักรหนักประมาณยี่สิบแปดตันนะฮะ ตั้งไปตั้งไปตั้งบูมได้ตั้งบูมก่อน ตั้งไปตั้งไป ไม่เป็นไรทีละช็อตเลียเลียลงด้วยเลียลงด้วย โอเคพอพอ ค่อยๆสวิงซ้ายค่อยๆสวิงซ้ายพี่ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายไปเรื่อยซ้ายเรื่อย ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไป พอพอติดแปรแล้วพอ อันนี้เดี๋ยวเราเรารับรอบนึงก่อนพี่แล้วก็ย้ายข้ามแปร พี่โอลองสวิงซ้ายอีกนิดนึงนี่ โอเคพอติดแล้วพอพอ อ่าโอเคเลียลงพี่เลียลง เลียลงเลียลงเลียลง โอเคเลียลงเลียลง เดี๋ยวลองข้ามไปสองเส้นเลยดิ ข้ามไปต้องสองแปรเลย เบรดไปเบรดไป ไอ้กุ้งระวังกุ้งนั่งลงหมอบลงล่าง เบรดไปพี่เบรดไปเบรดไป เบรดไป โอเคดีดีดีไปเบรดเลยเบรดเลย ขึ้นเลย โอเคสวยไม่เสียหายสวยโอเคแจ๋ว ไปเบรดไป ดีเลยแปรไม่เสีย โอเคลอยแล้วซ้ายซ้ายเลยซ้ายเลย เอาวิ่งซ้ายตั้งตั้งเลียด้วยตั้งเลียด้วยพี่ต่ำลงหน่อยตั้งเลียด้วย โอเคพอพอตั้งเลียพอ ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาอีกหน่อยซ้ายอีกหน่อยอีกนิดนึงโอเคพอซ้ายพอ นอนบูมห้าสิบเซนนอนบูมห้าสิบเซน นอนบูมห้าสิบเซนนอนบูมห้าสิบเซน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมุดพี่อย่าเพิ่งมุดดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวให้เครื่องมันนิ่งก่อนยังไม่ยังไม่นิ่ง นอนบูมห้าสิบเซนนอนไปอีก อีกหน่อยได้ปะ อีกนิดนึง โอเค อ่ะเบรดขึ้นหน่อยเบรดขึ้นหน่อย เบรดขึ้นหน่อยเบรดขึ้นหน่อย โอเคขาดี พอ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  อ่ะ เอาเลยพี่